ไปกันค่ะ Where are we going today, my dear?
We're going to Tallahassee, Florida,
Why?
to look at another motorcycle. I'm looking for an antique motorcycle to match with our antique sidecar we have, because I don't want to put our antique sidecar on that two thousand nine Triumph that I bought. It's too nice.
Mm-hmm.
So we're look, gonna look at a nineteen eighty-three G R six fifty Suzuki today.
Okay. Very good.
nineteen eighty-three. How many years old is that?
Yep. Oh, I cannot count.
I think almost thirty.
I'm not good in mathematics.
<laughs> Almost thirty years old.
Oh my God. Interesting to see.
<laughs> Yeah, it'll be interesting to see if it's any good.
Oh, can't wait to see, right?
<laughs> Yeah, sometimes they look good in the pictures on the ads, but sometimes they're not as good as they look. So we'll see when we get there.
Okay. เดินทางอีกแล้วค่ะพี่น้อง วันนี้ลุงจอนจะไปดูรถค่ะ จะไปดูมอไซค์ antique ถ้าถูกใจก็จะซื้อมาติดพ่วงข้างที่เรามีอยู่แล้ว คือตัวนี้นะคะ เดินทางไป Tallahassee ใช้เวลา สาม ชั่วโมงค่ะ ทุกคน ถนนโล่งดีจังค่ะ แต่ว่าถนนทางเข้าไปฟลอริดารถเยอะนะคะ ป้า Myra ก็สังเกตจากถนนอีกเลนหนึ่งนะคะ นะคะ ทีนี้เวลาที่ขับรถไปตามท้องถนนจะเห็น camper มากมายเยอะแยะนะคะ คือคนที่อยู่แถบหนาวเขาจะหนีหนาวมาอยู่แถบร้อนคือแถวฟลอริดา ความจริงก็ไม่ใช่ร้อนละค่ะ อ่า อากาศก็คือถ้าเป็น winter ก็จะหนาวเหมือนกัน แต่ไม่ได้หนาวมากถึงขนาดหิมะตกนะคะ แต่ที่แน่ๆคืนนี้ลุงจรบอกว่าจะต้องหนาวถึงหนึ่งองศานะคะ โอ้จะต้องติดลบนะคะ <laughs> ที่นี่คือหนาวแต่ไม่หนาวมาก นั่งรถไปก็ดูสองข้างทางไปด้วย แล้วก็ดูรถต่างๆไปด้วยค่ะ พอดีเห็น camper หลายคัน ก็เกิดความคิดขึ้นมาว่าถ้าเรามี camper ก็จะดีเหมือนกันนะคะ จะได้เที่ยวไปเรื่อยๆนะ ไปนู่นไปนี่ ค่ำไหนนอนนั่นนะคะ ทีนี้ก็จะมีรถยนต์นะคะ พ่วง camper ไปด้วยนะ เวลาที่ไปจอด camper ที่ไหนเขาก็ใช้รถยนต์นะคะ ขับไปเที่ยวตามสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ ขับไปทานอาหารนะคะ หรือขับไปช้อปปิ้ง เรามาถึงจุดหมายปลายทางแล้วค่ะทุกคน รถคันที่เรามาดูก็คือคันที่จอดอยู่ตรงนั้นนะคะ ลุงจอนกำลังสำรวจดูสภาพของรถค่ะ ดูแล้วก็เหมือนจะโอเคอยู่นะคะ แต่ต้องลองเช็คเครื่องค่ะ เจ้าของรถเป็นผู้หญิง อายุก็ประมาณ สามสิบ ปีได้ค่ะ เป็นรถของแฟนเขาที่เลิกกันไปแล้ว แต่ทิ้งรถเอาไว้ให้เธอค่ะ เธอเลยจะขายเพื่อที่จะไปซื้อคันใหม่ แต่ว่าลุงจอนลองเครื่องแล้วไม่โอเคค่ะ ทุกคน ก็เลยพ วกเราจะไปหาอาหาร
What's down in there? Can you see anything down in there?
กลางวันทานกันแล้วก็กลับบ้าน
No, you
โอซาก้า ร้านอาหารญี่ปุ่นโอซาก้าค่ะ เราจะทานกันที่นี่ ลุงจอนกำลังเลือกเมนู แต่ป้า Myra ว่าคงจะเป็นเมนูเดิมๆนะคะ คือซูชิ <laughs> นี่คือรายการอาหารของเขานะคะ ที่มีอยู่ในเมนูค่ะทุกคน ดื่มอันสวีททีก่อนนะคะ <laughs> แก้กระหายได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ <laughs> ต่อด้วยมิโซะซุป ถั่วแระญี่ปุ่นของชอบลุงจอนค่ะ
All right, try that.
อืม Yummy yummy very good เบนโตเซตค่ะ
All right.
ซูชิลุงจอนเกี๊ยวซ่า ลุงจอนบอกว่าอร่อยมากค่ะ You want more?
All right, ready?
Yep.
Ready to go home?
Yeah, ready to go home.
Let's go.
Okay.
Deep in the shadows, I know it's hard to put one foot in front of the other. Ah, so far as the echo, where do we start? You can learn to discover a million stars. Here in the shadows, I know you're scared. Take my hand together, we'll make a stand. We've got.